โอ้ยโอ้ยมาก่อม็อบอะไรกันนะครับคุณมาประท้วงอะไรกันครับ
ไม่ได้มาก่อม็อบค่ะ จะมากินส้มตำต้มย
ต้มยำ
ที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
โอ้คือแบบร้านยังไม่เปิดนะครับ รอสักครู่หาที่นั่งตามอัธยาศัยนะครับอ๋อโอ้โหกูนี่มาอีกแล้ว นะครับตามสบายครับตามสบายนะครับ ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ โอ้โหมันนอนกินประเทศไงวะเนี่ยไอ้แพ้ตื่นได้แล้วไอ้แพ้
โอ้ยใครวะ
พบเองพี่พบเอง
ไอ้พบมันมาทำไม
โอ้โหตื่นได้แล้วลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ยรอกินต้มยำอยู่นะเร็วๆ
โอ้ยมีอะไร
ลูกค้าเต็มร้านไปหมดแล้วรอกินต้มยำอ่ะ
ฮะ
อยากกินต้มยำ ลูกค้าเต็มร้านเลย พี่แพะ
อะไร
เร็ว ไปทำต้มยำ เราจะรวยกันใหญ่แล้ว
เดี๋ยว
ไอ้แพ้แพ้
เอ้ย ไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป
เดี๋ยวไปเปิดร้านรอนะ รีบๆอาบน้ำล่ะอย่าเพิ่งทำอะไรกันนะเมื่อคืนไม่ได้หลับเมื่อคืนเลยไอ้บ้ามันตอกเสาเข็มตุ้มตั้งตุ้ม้
เราจะรวยกันใหญ่แล ว
ขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
เร็ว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 
มาจอน
มาละมาเอาเดี๋ยวโอ้โห ขอ3ที่นะครับวันนี้
เสียใจด้วยครับ
ฮะ
วันนี้ร้านปิดแล้วครับ
เอา ยังไม่เย็นเลยปิดไวซะเหลือเกิน
ปิดไวยัง โอ้โหก็ร้านผมปิดบ่าย 2ครับคุณ
อ๋อปิดบ่าย 2
ครับ
แล้วเปิดกี่โมงอะฮะ
บ่ายโมงครึ่งครับ
นี่คุณจะบ้าครึ่งชั่วโมงขายหมดแล้วเหรอ
วันนี้ขายดีมากครับ
ขายได้เยอะไหมวันนึงขายได้เยอะไหมฮะ
ก็วันนี้ระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ขายได้ถ้วยหนึ่งครับ
วันนี้ขายได้ถ้วยเดียว
ครับ
คุณจะบ้าขายถ้วยเดียวจะพอกินอะไรทั้งร้านเนี่ย
โอ้ยถ้วยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
โอ้เป็นถ้วยใหญ่
พอตักแบ่งแล้วเป็นประมาณ 200-300 ถ้วย
วันละ 200-300 ถ้วยเลย
ครับ
โอ้ยขายดีมากเลยอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขอโทษครับขายพวกอาหารอะไรฮะที่นี่
เกี่ยวกับต้มยำที่นี่รสเด็ดมากแล้วก็ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยครับ
ต้มยำ
ครับผมทีหลังถ้าเกิด้จะมาอย่างนี้ต้องโทรมาจองล่วงหน้าครับ
โอ โหโทรจองด้วย
ครับผม
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่มีครับที่ร้านไม่มีเบอร์โทรศัพท์
แล้วจะโทรไปที่ไหนล่ะฮะ
ก็ติดเบอร์ใครก็จองเขาไปเลยครับ
นี่คุณจะบ้าหรือไงล่ะไปติดเบอร์คนอื่นจะรู้จักเขาได้ยังไง
อ๋อ ผมพูดเล่นที่ร้านมีเบอร์
ขอเดี๋ยวขอเบอร์นะฮะเอาไว้โทรมาจองโต๊ะได้
ได้ครับผม
ครับผมเบอร์อะไรฮะ